สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลกัลโช่เซเรีย อาอิตาลีเกมที่ 15 ประจำเช้าวันอาทิตย์ที่ 13 พฤศจิกายนกันหน่อยดีกว่า เริ่มกันที่นาโปลีเปิดบ้านเฉือนเอาชนะอูดิเนเซ่ไป 3-2 เกมนี้เจ้าบ้านได้ประตูจากวิกเตอร์โอชิมเฮน เปียเตอร์เซเลนสกี้ แล้วก็เอลจีฟเอลมาร์ส่วนทีมเดได้ 2 ประตูจากเอลิยาเนสโทลอฟสกี้กับลาซาซามาซิก ซามพ์โดเรียก็เปิดบ้านแพ้กับเลเช่ไป 0-2 ทีมเยือนได้ประตูจากลอเรนโซโคลัมโบ แล้วก็ลาเมกแบนดา โบโลญญาวันนี้เปิดบ้านถล่มเอาชนะซาสซูโอโลไป 3-0 ได้ประตูจากไมเคิลแอบิเชอร์ มาโกอนาตวิช แล้วก็ลุยส์เฟอร์กูสัน นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนล่าสุดของทั้ง 6 ทีมในตอนนี้เนี่ย นาโปลีก็ยังนำไปจ่าฝูงครับ ตอนนี้เก็บแต้มนำโด่งไปถึง 41 คะแนน อูดิเนเซ่อยู่อันดับที่ 8 มี 24 คะแนน โบโลญญาอยู่อันดับที่ 11 มี 19 ซาสซูโอโลอยู่อันดับที่ 14 มี 16 เลเช่อยู่อันดับที่ 15 มี 15 คะแนน แล้วก็ซามพ์โดเรียอยู่อันดับที่ 19 ฮะ เก็บไป 6 คะแนน ไปต่อกันที่ดาวซัลโวล่าสุดก็ยังคงเป็นวิกเตอร์โอชิมเฮนที่ซัดไป 9 ประตู เดี๋ยวเราส่งท้ายกันที่โปรแกรมนัดต่อไปเกมในค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ 13 พฤศจิกาก็จะมีอาตาลันตาเปิดบ้านเจอกับอินเตอร์มิลาน มอนซาพบซาแลนิตาน่า โรม่าเจอโตริโน เวโรนาพบกับสเปเซีย เอซีมิลานเปิดบ้านเจอเฟเรนติน่า แล้วก็ปิดท้ายด้วยคู่บิ๊กแมตช์ระหว่างยูเวนตุสพบกับลาซิโอ